โอ้โห มีคนมาแล้ว มีคนแต่งหน้าด้วยนะ ลูกสาว ไป มาเร็วมา มาละ เดินตามมาละ <laughs> เล่นโคลนมา เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ รอมาแป๊บนึง มีคนหน้ามอมครับ หัวหน้า คุณตำรวจดู มีคนตัวมอมแมม ขนหน้ามอม ขนหน้ามอม ตามมาเร็วขนหน้ามอม ขนหน้ามอม มาแล้วฮะ เดินตึงหนืดตึงหนืดมาแล้วทุกคน คืออิ่มมาก เคี้ยวเอื้องไปแล้วทีนึงด้วย เล่นน้ำไปแล้วนิดนึง คือเดินตึงหนืดตึงหนืดเลย แอบฟังเราคุยกันด้วยเนี่ย ลูกสาว ลูกสาวจะไปไหน มาสิมา มาสิมา เดี๋ยวพี่ฉีดน้ำให้ข้างในมา ลูกสาวมา เกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกสาวงง ไหวไหมลูกสาว มาตรงนี้เร็ว ง่วงใช่ไหมล่ะ หนูง่วงใช่ไหม ฮะ อ๋อ น้องหน้ามอม อ๋อ อันน่ะ หาว หาว น้องหน้ามอมเอายังไง น้องหน้ามอม น้องมอมทำไมยืนอยู่ตรงนี้ลูก ไปสิลูกไป ลูกจะไปไหนก็เอาเลยตัดสินใจลูก ลูกจะรดน้ำเหรอ ไปรดข้างในก็ได้ไป ไปเลย อ่า น้องหน้ามอมไปแล้วฮะทุกคน อืม